ผมก็เนี่ยสมมติผมอยู่
君の虜になってしまう。
มันยืนอยู่ผมก็อย่างเงี้ย
เริ่มรู้สึกว่าแบบมันหลุดๆแล้วอ่ะ
อืม
ผมก็ทำแบบนั้นคืนมัน มัน
เป็นเพื่อนกันได้ยังไง เอาเคมีตรงไหนมาคบกันไหนเล่าสิ
แล้วเอาไปเอามามันจะก็จะมีฉากแบบว่าโป๊ะโป๊ะ
เอาไปเอามาแปลว่า
เอามา
เอาไปเอามาก็
อะไรนะ
ไปไปมามา
ไปไปมามา
เออขอบคุณมากคนใจแม่ใจแม่
ต้องให้มันพังต้องให้มันพังให้มันพัง สวัสดีครับพบกับรายการ
สวัสดีครับ
ROAD ทิพย์ นะครับ
รายการที่จะพาคุณไป roadtrip แบบทิปทิป
แคมปิ้งแบบหยอกหยอก
ปล่อยใจสนุกสนุกตามวิถี New Normal กับแขกรับเชิญที่
No normal ครับผม
เออ้
เย
ทำไมงงมากทำไมทุกคนมาแล้วทุกคนจะทำหน้าที่พิธีกรแทนเราตลอดเวลาวะ คือไงวะทำไมที่อยู่บ้านมันแบบอึดอัดใจหรืออะไรสองคนนี้มีสโลแกนมาด้วยแม่งง อ่ะเราใช้เลยมะ road trip แบบทิปทิปแคมปิ้งแบบ
รถ แบบ
แบบหยอก
หยอกหยอก
หยอกหยอกปล่อยใจ
หยอก
ปล่อยใจฝัน
สนุก
พอใจ
อ่ะถ้างั้นเข้ารายการเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องพลและกะทิ
เย้ สวัสดีครับ
เย
ทีนี้เราจากกันมานานมากเนอะ
้ โอ้โห
ใช่ครับ
จากกันคิดถึงคิดถึง
แต่ก็น้องพลอย่างน้องพลนี่ยังไม่เคยเจอเดี๋ยววันนี้ต้องคุยกันแต่งง
ใช่ใช่
ครับ
มากก็คือเธอเอาอะไรของเธอมานักหนา
คือตอนแรกอะผมคิดว่าไปเขาใหญ่แน่นอนเพราะว่าผมเห็นพี่เปิ้ลกับพี่จ๋าเนี่ยครับไปแบบว่าหลายๆที่สวยๆแล้วก็อี
นะฮะ
พี แรกที่ดูนี่มองข้างหลังนึกว่ามีเขาครับแต่ว่าอันนี้มันบังอยู่
เออ
ทิ้ง ถ้าใจเราได้เขาใหญ่ก็แค่หน้าบ้าน
ใช่
นี่ไง
แล้วผมก็เตรียมของเนี่ยเตรียมมาเต็มเลยเพื่อนเพื่อนก็ดูดิ
มีฝนติด
เดินเข้ามาบอกเฮ้ยบอกว่าไปเที่ยวเท่าไหร่นะสามคืนสองวัน
สามคืนสองวันเที่ยวยังไงเล่าสิ
เที่ยวยังไงก่อน
พล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปิ้ลสวัสดีครับพี่จ๋าสวัสดี
โอ้
ลิง
ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อน
แต่งตัวไม่เกรงใจอากาศเลยเว้ย
อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ
จ้ะ
ผมว่านึกว่าไปเขาใหญ่เลยนะพี่สรุปคือหน้าบ้านนะครับ
ทิ้งพี่นัดสี่โมงครึ่งอะไรไปเขาใหญ่จะไปทันยังไงเล่าสิ
ก็พี่ดูของผมเลยครับ เต็มเลยอ่ะ
โอ้โหจัดมาเยอะมาก
ดูผมเตรียมแบบว่าเต็มที่เลยนะพี่ผมภาพผมคือเขาใหญ่ครับดู อี พี แรกไปครับหน้า
ถ้า
ยังไม่ได้ดูถ้าดูทีแรกไม่ใช่เขาใหญ่ทิ้งไม่ได้ดูจริง
บ้านเลย
นี่อะไรกล่อง
กล่องครับผมใส่นี่น้ำกระติกน้ำครับอันนี้แก๊สครับก็คือแบบว่ากะไปแบบอยู่กันยาวๆ
กล้องใส่กล้องเนี่ยอะไร น้ำ แก๊สแก๊สแก๊ส โอเคโอเค
นี่ครับผม
ท
เพื่อนเดินิทางของผมครับ
ง ดูคล้ายไทยอินอยู่
แน่นอนครับผม
โอเคได้ได้
คือพอดีผมเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมแล้วก็ผมเห็นว่าพี่จ๋ากับพี่เปิ้ลนะครับเป็นนักเดินทางนะออกทริปอันนี้ครับผมบุกป่าลุยเขานะครับขับรถยาวๆอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนครับอันนี้ครับผม
อ่า อ่าฮะ
อ่าอันนี้ต้องการขับรถยาว
แต่สรุปว่าผมโดนแกงนะครับ
นอนหน้าบ้านพี่ได้ไหมล่ะ
ครับ
ๆเออได้
ได้ครับแต่แต่ก็กินได้ครับ
อ่ะกินได้กินได้อยู่บ้านพี่ก็กินได้
<laughs> โอเค ขอได้ไหมล่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ นี่
เอาอะไรมาเอาอะไรมา
งัดออกมางัดออกมาสิ
ครับผมผมไม่อยากจะบอกเลยครับนี่คือของสำคัญมากเลยครับ
นี่ไม่อยากจะบอกก็ไม่ต้องบอกอ่ะงั้นเก็บไป
ขอซะหน่อยครับขอโม้ซะหน่อยครับนี่เลยครับผมเครื่องดื่มพญานาคพร้อมนะครับผมเพื่อนเดินทางของผมครับ
อ๋อโอเคโอเค โอ้โห ไม่มีความเนียนใดๆเลยเว้ยอ่ะได้ถ้าเธอทำอย่างนั้นฉันทำอย่างนี้เลยอ่ะกิน
ครับผมอันนี้นะครับก็จะมีตังกุยนะครับผมถังเช่าสกัดนะครับผมแล้วก็กระชายดำแล้วมีกัวราน่าที่
อ่า
อืม
เป็นคาเฟอีนธรรมชาติด้วยนะครับผมเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรอัดแก๊สครับดีมากๆเป็นไงครับอย่าง
อืม
อืม
นี่
อืม
อ่ะดีเพราะเวลาเราเดินทางอ่ะเวลาขับรถอ่ะไปแบบพังงาภูเก็ตนี่ก็คือชุมพรเราจะเริ่มท้อละเราต้องมีบางอย่างที่จะ
อืม ใช่ครับ
ใช่มันต้องมีตัวช่วยจริงๆขับ
ช่วยเราอ่ะดีมันต้องมีตัว
ใช่ครับ
รถนะมันต้องมี
ช่วย
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอนะคะกระติกนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
เอาไปเลยครับผม
อยากคุยกับน้องสองคนมากคือกระทิงเนี่ยพี่ยังเคยเจอแต่ก็แวบมาก
ครับ ครับ
อืม
คนนี้คือแบบ
ใช่
ครับ
ยังไม่เคยนั่งคุยกันเลย
ไม่ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกเลย
ใช่
อ่ะ
พี่อยากรู้จักมากข้ามกระทิงไปเลยได้ไหม
อุ้ย
ได้ครับ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
ROAD ทิพย์เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการเดินทางในแต่ละช่วงชีวิตเนอะเอางี้พี่ถามก่อนที่จะเข้าวงการกันก่อนเลยเรียนหนังสือยังไงกันมา
ก็ผมเรียนที่เชียงรายมาครับผมครับ
เป็นคนเชียงรายเหรอ
ใช่ครับ
เกิดเชียงรายเหรอ
เกิดเชียงรายแล้วก็เรียนที่เชียงรายจนม สี่ เทอมสองครับก็มาเรียนที่สตรีวิทย์สองตรงเนี้ยครับ
เดี๋ยว
เออ
เธอเป็นรุ่นน้องพี่เหรอ
เออ
ใช่ครับ
จริงเหรอไม่เห็นรู้เรื่อง
ผม
เออไม่รู้เลยอ่ะ
นะฮะ
ละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยประเด็นคือรหัสของพี่อะที่สตรีวิทย์สองอะมันยุ่ยจนพี่จำไม่ได้เลยเว้ย จะพูดเหนือได้ไหม
พูดได้ครับที่บ้านคือพูดเหนืออย่างเดียวเลยครับ
พูดเหนือหน่อย
วันนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปแอลตีเจียงไฮ้นะครับว่ามีตีไหนงามๆแล้วก็เหมาะสำหรับการแคมป์นะครับก็อย่าง
เอ
เอ
นี้
อ
อเจ๋งว่ะด
ครับ
เออเหีมือนคนเหนือเลยว่ะ
แล้วก็ก็เป็นคนเหนือ
เขาเป็นคนเหนือ
โอเค
เออ
มาสตรีวิทย์นี่คือเริ่มเล่นบาสเล่นกีฬา
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆทิงเริ่มเล่นตั้งแต่เชียงรายนะครับก็ทิงก็คือเป็นคนที่แบบย้ายโรงเรียนบ่อยด้วยเล่นบาสเนี่ยนะครับเขาก็เลยดึงไปต่อเพราะว่าผมอะได้เปรียบที่ตอนนั้นน่ะตัวสูงแล้วก็อ้วนคือตัวใหญ่ครับ
ได้ข่าวว่าอ้วนแบบ
อืม
น้ำหนักคือพีคสุดคือ
ร้อยสิบครับแรกๆนี่คือกล่องไม้ขีดผมยังโดดไม่ข้าม
เน้นชนเน้น
จริงๆ
โอ้โถ
ชนนะ
เน้นชน
ลูกเอ้ยแล้วมาเข้าวงการได้ไงในน้ำหนักตัวร้อยกว่า
สโมสรนะครับย้ายไปอัสสัมชัญธนบุรีครับนักกีฬาก็เขาเรียกว่าทุนช้างเผือกครับก็คือนอนใน
อ่า
อืม
โรงเรียนกินอยู่ในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับมีหอ
เฮ้ยเด็กช้างเผือก
เด็กช้าง
เด็กช้างเผือก
น้ำเพื่อ
เผือก
ช้างเผือกเชียงรายครับ
เอ้ย
<laughs> บาเดอร์มาเห็นเหมือนเป็นเพื่อนของลุงออฟเขาก็บอกเออเนี่ยลองไป
เออเออ
cast ดูดิอยากเป็นนักแสดงหรือเปล่าผมก็บอก
ทำไมทำไมคิดไหมเคยถามมาว่าทำไมเห็นอะไรในตัวเราที่แบบเพราะตอนนั้นทีมตัวใหญ่มากถูกปะ
ใช่ครับผมก็ยังไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้ผมมาเป็นดาราได้ไง แบบมาเป็นนักแสดงได้ไงครับจริงๆอ่ะผมขี้อายครับแต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนอ่ะก็คือจะแบบว่าสุดๆไปเลยครับ
อืม
เออ
เลอะเทอะหน่อยครับเพราะว่า
อืม
เข้ากับคนอื่นยากอะไรเงี้ยครับ
จริง
เลอะเทอะ
เลอะเทอะเลยทำอะไรเลอะเทอะไปเรื่อย
ฟังดูฟังดูสกปรกเหมือนกัน
ไม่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 ได้ทำอะไร
ไม่เลอะเทอะ
หรือเปล่า
สกปรก
ไม่ใช่ที่เลอะเทอะแบบนี้ก็เหมือนทำอะไรไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่า อ่าอ่า
อ่า
แต่ตอนนี้ก็ยังเลอะเทอะอยู่แหละ
ใช่ครับตอนนี้
<laughs> ก็กินก็เลอะเทอะ
แต่
แล้วที่แล้วที่ปีนรั้วโรงเรียน
อัน
อ่า
หนีมากินที่ไหน
นั้นที่ เชียงรายครับ
อ๋อโอเคนึกว่าที่ตีวิทย์เพราะที่ตีวิทย์พี่เคยปีนพี่เคยปีน
พี่เคยปีนโอ้โห
อุ้ยตาย
<laughs> ทีวีก็เคยปีนแต่มันสูงมากๆครับแต่อยู่กรุงเทพไม่รู้ปีนไปไหนครับก็คือตอนเด็กๆผมจะเป็นคนที่เหมือนจะมีเวของตัวเองไงแบบว่ามีกระทิงเวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ กระทิงเว
โอ้โห
ผมจะไม่ค่อยฟังคนอื่นเชื่อสัญชาตญาณตัวเองตั้งแต่เด็กๆงงว่าเข้าแถวไว้เพื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืมอืมอืม
เออเออเออ
ครับตรวจผมผมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
คุยกันไว้ว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวให้แม่มาส่งประตูสามจะบอกแม่เนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเช้าตรงนี้แหละอะไรเงี้ยแม่กลับเลยก็เข้าบ้านเพื่อนเลยผมก็แปดโมงครึ่งเงี้ยก็จะโดดขึ้นไปแล้วก็ดูก่อนว่าไม่มีใครละแล้วก็ค่อยๆกระดึบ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 ไป
อืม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 
เพื่อที่จะไม่ต้องเข้าแถวเพราะมันร้อน
เพื่อใช่ครับแล้วก็ตรวจผมด้วยตอนนั้นอยากหล่อครับอยากมีความรักอะ
เออ
โอ้อยากมีความรัก
เงี้ยพอ
แต่โดดออกจากโรงเรียนไปเจอแม่
ใช่คือผมวิ่งหนียามมาแล้วนะครับแล้วผมก็ไปหลบในห้องน้ำก่อนหลบหลบรอเพื่อนก็อยู่กันสี่คนร้อนมากแล้วตัวก็ใหญ่นะครับไม่ไหวแล้วออกไปเถอะสั่งข้าวเลยออกไปเอาแม่อยู่หน้าร้าน
อันนี้ก็คือสายแบบดื้อแบบ
ครับ
อืม
โผงผางอะ
อืม
ครับ
พล
ครับ
การเดินทางของพล
ค่อนค่อนข้างตรงข้ามกับมันอ่ะ
เป็นเด็กแบบไหน
ผมรู้สึกว่าผมเรียบร้อยกว่ามันเยอะเลยอ่ะ
<laughs>
เออเออเป็นยังไง
เออผมก็แบบเกิดในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็โตมาที่
ค่ะ
อืม
กรุงเทพแล้วก็เรียนเป็นเด็กบดินทร์เล่นกีฬาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยขึ้นเวที
ขึ้น
อ
อะไรแบบเนี้ยใช่
เวทีเออ
ืม
เพราะคุณคุณแม่เป็นนักแสดงเก่าด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับคุณแม่เป็นนักแสดงเก่าแต่คือผมก็ไม่ได้อยากว่าจะเป็นนักแสดงอะไรตอนตอนที่เรียนมัธยม
อ่า
อืม
นะครับอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือเป็นเด็กทั่วไปเล่นกีฬาเล่นดนตรีแล้วก็เรียนปกติ
อ่า เล่นดนตรีนี่เล่นอะไรลูก
เล่นเล่นเบสครับผมคือผมเล่นกีตาร์มาก่อนแล้วก็มาเล่นเบสเพราะว่าวงของดนตรีที่จะไปประกวดข้างนอกเนี่ยเขาขาดมือเบสผมก็เลยต้องเล่น
อืม
โหเอ็นด
ใชู่ ครับ
แล้วก็คือไม่มีแบบโดดเรียนอะไรอย่างงี้ไม่มี
ผมโดดก็คือเดินออกทางประตูนะผมจะไม่ปีน
อ่าอ่า
เดินเนียนๆเดินแบบไม่สนนะก็จะก็จะไปอ่ะเออ
เอ
อื
อะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
ม
อนี่เห็น
ดื้อเงียบดื้อเงียบเพราะว่า
ทำไม
ดื้อเป็น
ดื้อเงียบ
ผมคิดไม่ได้
คนดื้อเงียบถูกไหม
ใช่ใช่
ไม่มีวีรกรรมอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ช่วงมหาลัยผมก็แบบคือผมก็ต้องไปติวตามคาเฟ่อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า
แล้วเขาก็เดินมาไล่เลยผมก็อะไรอะเราสั่งของตั้งเยอะนั่งให้ชั่วโมงกว่าเองเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วตอนนั้นโทรศัพท์มันเป็นโทรศัพท์ที่มีอินฟราเรดอะไรเงี้ยแล้วมันสามารถมีแอปที่แบบเหมือนเป็นรีโมทในตัวได้
อืม อืม
อ่าอ่า
ครับแล้วก็ดูว่าแอร์เนี่ยมันยี่ห้ออะไรวะยี่ห้อนี้นี่นี่ปุ๊บก่อนที่จะเดินออกจากร้านผมก็เดินไล่ปิดทุกตัวเลยเนียน
จะพูด
อืม
อันนี้ออกแนว
ไม่ธรรมดาเหมือนกันแล้วตอนเล่นดนตรีไม่ชอบเพราะเหรอหลังจากที่ตอนนั้นที่เล่น
เล่นดนตรีผมก็ชอบครับแต่คือม สี่ ผมอยากเป็นสัตวแพทย์เรียนเคมีตอนม ห้า ไม่รอดครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องสารอะไรมวลสารอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราชอบทางฟิสิกส์มากกว่าเราก็เลยจะไปทางวิศวะปรากฏตอนม
อืม
หกอ่ะมันมีสาขาที่เปิดใหม่ชื่อว่าสาขาวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสมก็คือวิศวะบวกดนตรีเฮ้ยเราชอบทั้งสองอย่างพอดีเลยเราก็เลย
อืม
อ่า
เลือกที่จะเรียนสาขานี้ที่ลาดกระบังครับ
มันเป็นยังไงวะวิศวะดนตรี
เออ
จะเป็น sound engineer ก็ได้จะเป็น
อ๋อไซจิเนีย
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
acoustic engineer ก็ได้อะไรแบบเนี้ยครับผม
อ่า
แล้วทำไมไม่ไปเป็นนักร้องทำไมถึงมาเป็นนักแสดงได้
ผมเจอผู้จัดการพี่หน่องนะครับตั้งแต่ตอนม
อ่า
ห้า แล้วครับ
ค่ะ
อืม
เจอใน Facebook แกก็ทักมาว่าแบบว่าแกเป็น casting เป็นโมเดลลิ่งอะไรเงี้ยสนใจที่จะทำงานตรงนี้ไหมแม่ก็เลยบอกว่าลองไปดูไหมล่ะก็เลยลองไปเจอกับพี่หน่องดู
อืม
โอเค
ใช
อืม
อัน่นี้ก็คือมาสายพี่ออฟอันนี้มาสายพี่คิง
ใช่ครับผม
งั้นถามถึงว่าผลงานเรื่องแรกของแต่ละคน
เลื่อนมังกรครับเป็นเล้งผมก็ไปเรียนเวิร์กช็อปนะครับผมเรียนเวิร์กช็อปก็เรียนได้ประมาณสิบครั้งครับแล้วก็ไปถ่ายเลยครับ
อ่า ออกกองวันแรกเป็นไง
ซีนไม่มีอะไรมากครับแค่แค่เดินมาแล้วก็มีคนมารับแล้วแค่พูดว่าว่าไงเฮียอะไรเงี้ยโอ้โหสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะ
แล้วพลเรื่องแรกเข้ามาได้ยังไงคะ
ผมเรื่องแรกเรื่องสายลับจับแอปอารมณ์เดียวกับทิ้งเลยก็คือแบบห้าสี่สามสองตอนซีนแรกคือแบบทุกอย่างเงียบ คือท่องอะไรมาแล้วก็พูดไปอย่างนั้นอะ
กี่เทครับน้องวันแรก
ประมาณสี่หรือห้าประมาณนี้ครับ
เฮ้ยไม่แย
อื่ ม
ดีดีอะ
<laughs> ดี
ดีอะ
ทุกวันนี้ผม
ไม่คือความรู้สึกตอนนั้นคือรู้สึกว่าแบบอุ้ยแม่งเขารอปะวะอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อก็ทุกวันนี้ผมก็ยังเสียเทคอยู่เลย
เออ
หลังจากทำการแสดงเรื่องแรกกันไปแล้วอะชอบไหม
ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าชอบก็คือเหมือนแบบไปทำอะไรแบบสนุกสนุกท้าทายเฉยๆประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วทิงเป็นไงชอบไหม
อืม
เรื่องแรกไม่ชอบเลยอ่ะ
ไม่ชอบครับไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย
ครับ
คือตอนนางอายอ่ะพี่งงกระทิงมากว่าทำไมวะมันเล่นไม่เหมือนกันเลยแม้แต่หนึ่งเทคอ่ะพี่เพิ่งรู้วันนี้ก็คือเขาไปเรียน
ครับ
acting มาแล้วยังไงครูสอนว่า
ครับ ครูสอนว่าห้ามเล่นเหมือนเดิม จริงผมเพิ่งเก็ตว่าให้เข้าไปเนี่ยคือความรู้สึกใหม่ตลอด
เออ
เออเหมือนเราเพิ่งเคยเจอแต่ผมได้
แต่วันนั้นเราตีความว่า
ตอนนั้น ห้ามเล่นเหมือนเดิม
blocking ไม่เหมือนกันเลยสัก take เว้ยเขาเป็นเด็กที่ตั้งใจจะแบบทำงานจริงนะมีคำหนึ่งของทิงอะคือพี่จำได้ขึ้นใจเลยเว้ยทิงก็คือเอาไว้เล่นไม่ได้ก็ยกเก้าอี้เขาเซ็นเข้ามาทุกวันช่องเซ็นเข้ามาทุกวัน
ทีมงานบอกว่าเนี่ยทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์เดี๋ยวเขาก็ไม่ไล่ออกหรอกผมก็เอายกเก้าอี้ไว้ สมองใช้ไม่ได้เอาแรงนี่แหละอะไรเงี้ยผมก็คิดอย่างนี้
เราก็คือมีวันหนึ่งนั่งคุยกันเรื่องว่าใครชอบหนังอะไรพี่เหมียวเขาก็พยายามจะแบบละลายพฤติกรรมซึ่งในนางอายอ่ะพี่มีพี่อุ๋ยนนทรีนิมิตบุตรมาเป็นแบบ
อืม
production design เราก็คุยกันว่าเออชอบหนังอะไรอะไรอย่างเงี้ย พูดออกมาว่า
สองสี่เก้าเก้าครับ
โดยที่รู้ไหมว่าคนที่นั่งอยู่คือ
ผมพูดอย่างนี้ ไม่รู้นะเนี่ยผมชอบสองสี่เก้าเก้าเคยดูเปล่า ผมว่าโอ้โหแต่ตอนนั้นผมไม่รู้ไงเนี่ยโอ้โหผมพูดได้ทุกบทเลยนะพี่อุ๋ยก็ยังบอกไหนมึงจำอะไรได้บ้างเนี่ยผมก็ตอนแรกผมคิดเขาเป็นช่างไฟเลยนะ
โอ้โห
ขอโทษนะครับ
เยี่ยมไปเลย
พี่อุ๋ยขอโทษนะไม่คือผมนั่งนั่งอยู่ตรงหลังรถตู้พี่รถตู้ที่เป็นไฟครับแล้วก็มันมีเครื่องปั่นไฟ
เมืองผู้กำกับในตำนาน
พี่ก๊อฟบอกเนี่ยเขาพูดกำกับไอ้
กระทิงเว
ทิงเว
กระทิงเว้ย
ก็กระทิงอะ
มีโป๊ะอะไรอย่างนี้ในกองบ้างไหมพล
ไม่ครับผมจะเป็นคนที่แบบว่านิ่งๆไปแบบโฟกัสอยู่กับบทว่าผมแบบเป็นคนที่แบบบทต้องได้ต้องเป๊ะต้องอะไรอย่างเงี้ย
งั้นพี่ถามจริงๆเลยอะเป็นเพื่อนกันได้ยังไง
ครับ
เอาเคมีตรงไหนมาคบกันไหนเล่าสิ
ด้วยความที่มันเป็นคนแบบนี้ครับมัน
อ่ะ
เจอกันไปแวบๆ
เดินมาถึงปุ๊บเฮ้ยว่าไงวะเพื่อน
เอาเฮ้ยเพื่อน
มันยังไม่รู้จักกันเลยนะแค่เจอผ่านเฮ้ยว่าไงเพื่อนเฮ้ยสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพื่อนเลยเหรอ
เพื่อนเลย
นั่นเลย
ก็คือเล่นด้วยกันแล้วต้องเป็นเพื่อนกันแล้วแหละอะไรเงี้ย แล้วพอไปเจอพราวมุกอะครับแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันบ่อยแต่ไอ้พลมันจะเป็นคนเงียบๆเราก็แบบต้องเฮ้ยต้องให้มันพังต้องให้มันพังให้มันพัง ผมไม่เคยมีเพื่อนแบบนี้ด้วยแบบว่า
เขาก็ไม่เคยมีเพื่อนอย่างจริงหรอกพี่ว่า
ใช่ครับ
แล้วพลรับเขาเป็นเพื่อนหรือเปล่าจริงๆแล้ว
ว่าเพื่อนนะเพื่อน
โอเค
ยังรับ
โอเค
คือผมได้ยินชื่อเสียงกระทิงคือมานานมากแล้วอะ
ว่ายังไงบ้าง
คือคือตั้งแต่เรื่องแรกอะไรเงี้ยก็บอกไปเรื่อยอะ
เออ
กระทิงก็คือกระทิงจริงๆนางชนทุกอย่างนางชนไปเรื่อยๆ
เล่นละครมาเนี่ยมีเรื่องประทับใจเรื่องสนุกมีบ้างไหม
มันเป็นฉากร้องไห้ฉากแรกในชีวิตผมเลยแล้วแบบจะเล่นยังไงครับพี่คิงอะไรเงี้ยพี่คิงก็พยายามพูดถึงเรื่องราวในชีวิตจริงที่เราแบบว่า เราเสียใจที่เรามีน้ำตาจริงๆอะไรเงี้ยคือออกมาได้ครั้งนะครั้งเดียวคือผมรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเราปลดล็อกอะไรบางอย่างที่
อ่าอ่า
อืม
แบบเฮ้ยทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยการแสดงไม่สนุกว่ะใช่
สนุก
อืม
มันเป็น moment อันนั้น
ใช่ใช่แล้วหลังจากนั้นมาเราจะเอาความรู้สึกในตัวละครตัวนั้นจริงๆ
เออ
อืม
เราพยายามสร้างเรื่องราวให้เยอะที่สุด
ทีนี้พอมาพราวมุกการทำงานด้วยกันเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่ากระแสมันดีมากประเด็นก็คือนอกเหนือจากจะจิ้นพระเอกนางเอกแล้วก็จิ้นคู่นี้ด้วย
คือเราต้องแกล้งเป็นเป็นคู่รักกันเพื่อหลอกนางเอกอะไรแบบ
อืม
อ่
นี้คือต้องเล่นให้เนีย
ใช่ครับ
า
น
แล้วเอาไปเอามามันจะก็จะมีฉากแบบว่าโป๊ะโป๊ะ
เอาไปเอามาแปลว่า
เอามา
เอาไปเอามาก็
อะไรนะ
ไปไปมามา
ไปไปมามา
เออขอบคุณมากคนใจแม่ใจแม่
มันจะมีจังหวะแบบว่าที่เราจะเริ่มโป๊ะกันแล้วเพราะว่าเป็น
พอกันเลย
โป๊ะที่ว่าเขาไม่เชื่อว่าเราอ่ะเป็นเกย์จริง
อ่า อ่า
อืม
และไอ้ไอ้นี่เหมือนว่าเราแบบจักรจี้ยิ่งชอบมันจะคัดก็ไม่คัดจักรจี้มันก็เอาหน้าใกล้ๆอย่างเงี้ยผมก็โอ้โห
จริงนะคะ
ไปไปมามาเขาก็จิ้นครับ
เออ
เออ
ภาพออกมาคือทุกคนบอกเฮ้ยมันเคมีมันได้นะผมว่ามันได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยพอละครออกมามันก็ได้จริงๆแล้ว
อืม
อืม
แต่พอออกนอกฉากกระทิงแกล้งยังไงบ้าง
มันไม่สนใจผมผมก็จะแย่มันอย่างเงี้ยแหละ
ได้ข่าวว่าชอบเป่าหูเป่าคอเขาอะเราอะ
อะไร ใช่ผมก็จะมาแบบใกล้ๆมานัวเนียครับ
เป็นยังไงทำยังไงเหรอ
ก็คือแบบนัวเนียก็แบบ
ทำให้ดูหน่อย
<laughs> ผมก็เนี่ยสมมติผมอยู่
君の虜になってしまう。
มันยืนอยู่ผมก็แบบเนี้ยเอาหน้าไปใกล้ๆเออแบบแล้วคนเรามันจักจี้อยู่แล้ว
เอาเอาลมหายใจลดต้นคออ่ะมันจะจั๊กจี้มาก
ขนาด
ดูหูมันแดงก็
หูแดงมาก
บางวันมันแบบเหมือนถ่ายดึกแล้วผมแบบเริ่มรู้สึกว่าแบบมันหลุดๆแล้วอ่ะ
อืม
ผมก็ทำแบบนั้นคืนมัน มันก็จั๊กจี้มันก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยคนมันมาแนวนี้เลยเว้ย
สองคนนี้ก็คือยังมีกิจกรรมแน่นมากคนนี่คือวิ่ง
โหนี่เยอะ
ปั่นปั่นจักรยานเซิร์ฟ
เซิร์ฟปั่นจักรยาน
ครับ
เป้าหมายคืออะไร
ตอนนี้อายุยี่สิบหกครับอายุสามสิบผมอยากลงไตรกีฬา
อย่างละกี่กิโลเล่าสิจ๊ะ
ว่ายน้ำน่าจะประมาณ สามจุดแปด แล้วก็ขึ้นมาปั่นจักรยาน สี่สิบสอง กิโลแล้วก็วิ่งอีกสิบกิโลน่าจะเป็นระยะมาตรฐานนะถ้าผมจำไม่ผิดมันเริ่มจากที่ผมดูโซเชียลเนี่ยแหละแล้วเห็นคนไปเล่น wakeboard ครั้งแรกความสองชั่วโมงครั้งที่สองก็ยังสองชั่วโมงอยู่ก็ยังอยู่ที่เดิมจนแบบเอาว่าลองลองลดศักดิ์ศรีตัวเองหน่อยความอีโก้ตัวเองอ่ะลองลองไปแบบนี้ kneeboard ดูเฮ้ยมันไปได้เอาละเริ่มรู้ว่าแรงดึงมันเท่าไหร่แล้วเริ่ม
ดีดี
อ่า
มีการคำนวณในหัวแล้ว <laughs> เริ่มแบบเด็กวิทย์มาเข้าหัวแล้วแล้ว
นางมีการคำนวณ wakeboard
ครับผม
มีเป้าหมายอะไร
ผมก็ยังคิดถึงเรื่องการแสดงอยู่ครับอยากเป็นนักแสดงที่ดีครับ
มีนักแสดงคนไหนปลื้มนักแสดงคนไหนอยากร่วมงานกับนักแสดงคนไหนบ้างผู้ชายหนึ่งสองสาม
พี่แบร์ครับ
พี่มาริโอครับ
ถ้าผู้หญิงหนึ่งสองสาม
พี่แต้วครับ
พี่ยาจ้าครับก็มีคนหนึ่งเหมือนกันนะที่อยากร่วมงานด้วย
คือ
พี่จ๋าครับผม
ฉันนั่งเฉยๆเลยนะเนี่ย
ธรรมดา
ได้ข่าวว่าสองคนนี้จริงๆแล้วปลื้มแบร์มาก
ใช่ครับ
แต่ว่าได้ได้ร่วมงานกับแบร์แล้ว
ร่วมงานแล้ว
ได้ร่วมแล้วครับ ดีใจแต่เราเราจะไม่ออกตัวว่าเราเป็นแบบ เอฟ ซี
ไม่เลยเหรอไม่เลยเหรอแล้ว
ไม่
เงียบเงียบปะ
ตอนเจอเจอตอน
เก็บเก็บก็ทำแบบเหมือนอยู่กันปกติอย่างเงี้ยว่าว่าไงพี่แต่จริงๆโอ้โหโคตรดีใจเลย
เอ๊ะ
ตอนแรกผมคิดไว้แล้วว่าพี่แบร์เนี่ยเหมือน feel เราดูแบบเขาเป็นเจ้าชายครับเขาเจออะไรไม่รู้อยู่ข้างทางเขาเด็ดกินเลยผมว่าโอ้โห ยังดูว่าเท่อีกผมว่าผมก็ไม่รู้
ทำบ้างทำบ้างไหมทำบ้าง
ไม่ทำไม่รู้มันคืออะไร
สองคนนี้แอบติ่งที่แบร์ขนาดที่แบบขอไปวิ่งกับเขามาเหรอ
อ่าผมผมไปวิ่งใช่
ดีไปวิ่งมา
ยังไงเล่าสิ
คือคือคือผมเห็นพี่แบร์ลงลงลงรูปไงผมก็ ดี เอ็ม ไปถามว่าพี่ที่สวนเบญเนี่ยคนเยอะไหมอะไรเงี้ยแล้วแกก็ชวนว่ามาวิ่ง ด้วยกันไหมเขาบอกอ๋อไปสิพี่คือแกเป็นคนที่แบบดีอ่ะนิสัยดีน่ารักมาก
นักแสดงถามถึงสเปคสาวไปเลยกันแล้วกันเนาะถ้าสมมติว่าให้พูดถึงแบบในวงการเนี้ยมีใครใกล้เคียงสเปคเรามั่ง
ผมจะเป็นคนที่ชอบในที่เขาเป็นแบบของเขาอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบถ้ามองทีเดียวชอบเลย
แต่ต้องหุ่นดีฮะ
ใช่คุณต้องดี
เออหุ่นต้องดี
ไม่ใช่
ยกตัวอย่าง
ยี่ใบเฟิร์นครับ
อ่า
อืม
กว่าจะกล้าตอบโอ้โห
แล้วของพลมีใครแบบในสเปค
สเปคก็คือแบบเป็นคนที่แบบยิ้มแล้วแบบโลกสดใสคือแบบยิ้มปุ๊บคือแบบเอ้ยทุกอย่างหยุดก็เป็นนางเอกของพี่จ๋าด้วย
คือ
นิชาตอนที่พี่หน่องบอกว่าได้เล่นละครของนิชานะผมแบบจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
อื
ใช่ผมแบบโอ๊ยไม่ไหวอะ
ม ไม่ไหวอะ
จริงๆไม่ไหวจริงๆแล้ววัน
ไม่ไหว
fitting วันแรกผมเจอแบบอุ้ยน่ารักเกินอะไรเงี้ยแล้วพอเจอตัวจริงแบบหน้าใกล้อย่างเงี้ยผมแบบผมไปไม่เป็นเลยจนนิชาต้องจับหน้ามาแบบอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแรกอะผมโอ้ยไม่ไหวอะ
แล้วผ่านไปสักสองคิวสามคิวเป็นไงกับนิชาตอนเนี้ย
ปกติไม่มีอะไรอืมผมก็แกล้งคืนแล้ว
อ่า
มีบทไหนที่อยากเล่นแต่ยังไม่ได้เล่น
อยากเล่นแบบแนวแบบโรคจิตที่แบบมีปมแบบหนักๆหน่อย
ผมก็ไม่ตายตัวพี่จ๋าคือแบบว่าอยากให้มันเป็นเหมือนบทที่มันแตกต่างออกไปทุกครั้งที่เราเล่นนะครับมันเหมือนผมต้องไปเริ่มศูนย์ใหม่เงี้ยผมรู้สึกว่าสนุก
เขาก็แบบเริ่มอยากเติบโตกันในเส้นทางอาชีพนี้เนอะดีจังเลยอ่ะเห็นเด็กสองคนที่แบบตั้งอกตั้งใจนะอ่ะมีอะไรอยากฝากถึงกัน
อืม
ก็แบบคืออยากให้แบบมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำอ่ะก็คือให้มีความสุขกับสิ่งที่เราทำไปพร้อมๆกันไม่ใช่แบบต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็อยากให้แบบเรื่องของรักษาสุขภาพตัวเองเพราะว่าร่างกายสำคัญมาก
อืม
เขาดูมีแบบมีเนื้อมีน้ำนะเธออ่ะตาละตาเราละเราจริง
ฝากถึงเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อยากให้เพื่อนเป็นอย่างนี้ตลอดด้วยเรื่องระเบียบวินัยอะไรเงี้ยเขา perfect อยู่แล้วครับแต่คือผมก็อยากให้เขามีความสุขกับเส้นทางชีวิตตัวเองมากๆครับผม
งั้นให้ฝากผลงานแล้วกันตอนนี้มีมีอะไรบ้างถ่ายทำอะไรกันอยู่ที่จะออกอากาศเร็วๆนี้
มีเรื่องที่ถ่ายทำจบไปแล้วเรื่องเก็บแผ่นดินครับแล้วก็เรื่องคู่เวรนะแล้วก็เรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่เรื่องสไปซ์สายสตรองครับแล้วก็มีหนังด้วยเรื่อง Ghost New ผีฮาคนเฮครับ
เธอเธอทำงานเยอะมาก
อืม
ครับ
เยอะนะก็ของทิงมีสาบซ่อนรักครับแล้วก็อ้ายข่อยฮักเจ้าครับผมทางช่องสามเลยนะครับ
ก็วันนี้ขอบคุณสองคนมากเลยที่มาดีใจที่ได้นั่งคุยกันไม่งั้นแบบเรายังไม่ได้เจอกันเลยเนาะไม่ได้เจอกันจริงๆ
ใช่ใช่
ใช่
จังๆดีใจดีใจหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันก็ขอให้ ROADทิพย์ต่อจากนี้มีแต่ความสนุกสนานและความสำเร็จสำหรับสองคนเย
เย้ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยขอบคุณ
เอายาว ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง MyShowProduction นะครับ
รายการ
ROADทิพย์ครับ
นี่ ตัวแทนของว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีพร้อมกันดิ
แล้วก็สวัสดีพร้อมกันแล้วก็ ROADทิพย์พร้อมกัน
ไม่ไม่มึงพูดคนเดียว
สวัสดีครับแล้วคุณก็บอกว่า
สวัสดีครับเอาใหม่
โอเคเอา
สาม
ปิดรายการสิคะ
จำได้ไหมเนี่ย
โอ้โหยาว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 
ผมเอาไมโชว์ผมเอาไมโชว์กดแชร์กด
คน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 
Subscribe นะครับผมช่องอะไร
ไป